Between ระหว่างสองอย่าง หรือบางครั้งมี and ตามหลังสามสิ่งให้ใช้ Among แปลว่าท่ามกลางหลายสิ่งหลายคน และในคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าระหว่างคำว่า between กับ among นะคะ ทั้งคู่เนี่ยแปลว่าระหว่างท่ามกลางนะคะ มันใช้ต่างกันยังไง ไปดูกันค่ะ Between แปลว่าระหว่างนะคะ เราจะใช้กับ สอง อย่างด้วยกันค่ะ หรือบางครั้งเนี่ยจะมี and ตามหลังนะคะ อย่างเช่นประโยคนี้ค่ะเขาบอกว่า This problem is between two people นะคะ แปลว่าปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นระหว่างคนสองคนนะคะ เห็นไหม two people นะคะ หรือว่า The party will be held between November and December next year แปลว่าปาร์ตี้เนี้ยเนี่ยจะถูกจัดระหว่างเดือน November และ December ปีหน้านะคะ เห็นไหมไม่มีเลข สอง ก็มี and ให้เราเห็นค่ะ ถึงใช้ between ได้นะ Among นะคะ แปลว่าท่ามกลางหรือในหมู่ค่ะ มักจะบวกอะไรที่มันมากเกิน สาม อย่างขึ้นไปนะคะ ก็คือ สาม คนหรือ สาม สิ่งขึ้นไปค่ะ จริง ๆ ในข้อสอบเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นเลข สาม นะ แต่เราจะรู้ว่ามันหลายคนเกิน สอง อย่าง สาม อย่างขึ้นไปแน่ ๆ ค่ะ อย่างเช่นข้อนี้เขาบอกว่า viral diseases are spreading among old people เห็นคำว่า old people ไหมมันเป็นคนเยอะ ๆ ถูกไหมคะ ถ้าแปลไทยแปลว่า โรคไวรัสนี้เนี่ยนะกำลังแพร่ระบาดนะคะ ในหมู่ผู้สูงอายุ มันเป็นคนหลายคนเยอะมากนะคะ เราใช้ among กับมันได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า this smartphone will improve online communications ขีด to users ค่ะ ถ้าแปลไทยคือ แปลว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยจะช่วยพัฒนาการสื่อสารออนไลน์ ระหว่างคน สอง คนถูกไหมเห็นคำว่า two users ไหมมันคือเลข สอง เราท่องเลยค่ะ between ระหว่าง สอง อย่างนะคะ แสดงว่ามันมีเลข สอง ใช้คำไหนดีคะ between among on หรือ when คะคำตอบคือ between นะคะ ก็คือระหว่างคนสองคน ข้อที่ สอง นะคะ อันนี้ออกสอบบ่อยมากเลยนะ เขาบอกว่า the employee lounge on the second floor is closed for daily cleaning ขีด three and four p m นะคะ เห็นคำว่า and ตรงนี้ปะอันนี้ชัดเจนมากเลยค่ะ เราท่องเลยค่ะ between ระหว่าง สอง อย่าง หรือบางครั้งมี and ตามหลังถูกไหม จะเลือกระหว่าง from between into หรือ among คะคำตอบคือเห็น and ก็ต้องกา between นั่นเองค่ะ ถ้าแปลมาว่าเนี่ยไอห้อง lounge ของพนักงานเนี่ยนะ ในชั้น สองเนี่ยจะปิดเพื่อทำความสะอาดทุกวันนะคะ ระหว่างช่วงบ่ายสามถึงสี่โมง ข้อที่ สาม นะคะเขาบอกว่า the twister drink is made with fresh apple juice will be a bestseller ขีด the ladies เธอเห็นคำว่า the ladies ไหม ladies เติม s แสดงว่าหลายคนเกิน สอง คน สาม คนขึ้นไปแน่ ๆ นะคะ ตรงนี้ใช้อะไรดีระหว่างคำว่า among between through หรือ during ค่ะ แปลว่าเครื่องดื่มชนิดนี้ถูกทำด้วยน้ำ apple juice นะคะ จะเป็นที่ขายดีมาก ๆ ในหมู่ของผู้หญิงถูกปะข้อนี้ตอบเลยค่ะ สาม คนขึ้นไปใช้ Among นะคะ ตอบ A นั่นเอง มา มาท่องพร้อมครูอีกรอบหนึ่งแล้วทำท่าไปด้วยนะคะสามสี่ Between ระหว่างสองอย่าง หรือบางครั้งมี and ตามหลังสามสิ่งให้ใช้ among แปลว่าท่ามกลางหลายสิ่งหลายคน
ติว GATEng กับ KruDew และอีก ยี่สิบห้า คอร์สที่ OpenDurian TCAS บุฟเฟ่เนื้อหาเข้มข้นจัดเต็มมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ชั่วโมง ติวที่ไหนก็ได้ ติวเมื่อไหร่ก็ได้ ติววิชาไหนก็ได้ ครบจบคุ้มสุดต้อง OpenDurian TCAS บุฟเฟ่แค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เรียนได้ยาวจนสอบ จะอยู่ม ห้า หรือม สี่ ก็เรียนได้ สมัครเลยที่ OpenDurian TCAS บุฟเฟ่